อันนั้นว่าไว้เลยเด้อว่าไว้เลยเด้อ สีละครค่ะ
อย่าตอบหลายได้ละมันสีเมื่อยนะสีเมื่อย
จือยือยือไหมบอกเขาเออเดี๋ยวก่อน ยือไหมบอก
ห่างกันด้วยครับ
เดี๋ยวเด้อผมกระสีเกีย
มูลสัก 2 เมตรนะครับมันจะขบวนยาว
เรายืนห่างๆกันหน่อยนะคะเรายืนห่างๆกันหน่อยห่างกันประมาณสัก2 เมตรได้ไหม เราเว้นระยะห่างกันสัก2 เมตรได้ไหมคะระหว่างคนนะระหว่างคน ห่างๆกันยืนห่างๆกันขบวนเราจะได้ยาวๆ
โยไปน้ำค่ะโยไปน้ำ
เรานำทีมนะคะผู้ถือป้ายนะคะคือแม่พญา
นักเขาบอกว่าฉายาดาวติ๊กต็อก
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ขณะนี้นะครับ
พร้อมไหมยังเอ่ยพร้อมไหมยังเอ่ยขอเสียงหน่อยแล้ว
พร้อมแล้วครับ
ขบวนพาเหรดมาครับ
แล้วขอเสียงสีเหลืองหน่อยค่ะ
สีเหลือง
สีน้ำเงิน สีเขียว สีส้ม
สีส้มโอ้โหขบวนยาวมากครับผม
พร้อมปล่อยตัวนะครับเฮ้ยมันจะมีโห เสียงไฟนี่โบนัสก็ขึ้นนะพวกเรา
บ่ดังบ่ดัง
เดี๋ยวเพิ่นก็เงียบแผลทั้งหมด
นั่นน่ะสิ
เพิ่นก็เงียบ
รับแน่ทุกคนรับแน่
โห
สรุปมางานแต่งสรุปมางานแต่งมาได้เป็นกีฬาสี
ได้ขั้นขึ้นนะทุกคน
เขาบอกว่ายังไม่ดังขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งยังไม่ดัง
ขอถาม
เริ่มจาก
ขบวนพาเหรดค่ะ
ท่านแรกครับผม
ใครครับ
ผู้ถือป้าย
ใครเอ่ย
สวนสัตว์นะครับ
ครับผม
ชื่อในวงการมิสแนนนี่
ค่ะ
ปลูก
เว้นวรรคทำไมต้องเว้นวรรคด้วย
นามสกุล
นามสกุลโปก
อันนี้เป็นนามสกุล
คล้ายๆแซ่ใช่ไหม
ครับผม
แซ่โปก
ครับผมประวัติผู้ถือป้ายสวนสัตว์อุบลราชธานีน้ำหนัก224 ปอนด์
ลดแล้วเขาบอกว่าไม่ถึง
อดีตช่างตอนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วย
ครับผมตอนนี้
ประวัติการเล่นกีฬา มวยสากลสมัครเล่น
ปะโถ
ขึ้นชกมาแล้ว100 ครั้ง
ครับโอ้โห100 ครั้งแล้วเหรอ
เสมอ1 ครั้งแพ้คะแนน1 ครั้ง
อ๋อแสดงว่าเก่งมากครับผม
ครับนอกนั้นแพ้น็อก
โอ้ย
ส่วนมากจะแพ้ผู้ชายที่ถอดเสื้อ
โอ้ สงสัยจะต้องไปถอดนะครับ
ประวัติการถือป้ายมาแล้วทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์
ครับ
ป้ายไก่ย่างป้ายส้มตำ
เอาทุกป้าย
เอาทุกป้าย ตามมาด้วย
เข้ามาเลยนะ
สีชมพู
ขวาขวาซ้ายมาเลย
ผมไม่อ่านแล้วเสื้อสีชมพู
ต่อนั่น เกียรตินี่
เกียรติ ชื่อในวงการมิสเอเลน
เอเลน
ใช่ผมไปถามมาแล้ว
ชื่อเอเลน
ไม่ใช่เอเลี่ยนใช่ไหม
ไม่ใช่เอเลน
โอเค
มิสเอเลน N56 โอ้มันนามสกุล
มันเหมือนกับ N79
ไม่อัน M5 บอกตอนแรกบอก M49 เขาบอกเขาไม่ยอม
อ๋อไม่ยอม
ตามมาด้วยคทากรสีเหลือง
ค่ะ
มีแคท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 คือ
แคท
แคท
แมว
ครับผม
โอ้
มาในชุด มัสคอตนะครับ
ไม่ใช่
ดัมเมเยอร์ครับผมดัมเมเยอร์
ไม่เยอะ
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่
ห้ามมูลีคทากร
ทิ้งช่วงเลยห่างๆหน่อยห่างๆหน่อย
สงสารสงสาร
ครับขอเชิญทุกท่านได้ร่วมกันปิดทอง
The show must go on
ครับผม ว่าเป็นสิทธิ์ปิดทองเหรอ
เดินมาแล้วครับผมไปต่อครับผมสีน้ำบ่มีเงิน
บอกว่าจะเอาลูกนิมิตมานะ
เป็นจังได้
ถือป้ายสวนสัตว์หรือถือลูกนิมิตเอาลูกนิมิตปิดหัวเอา
ครับเดินผ่านท่านประธานนะครับเดินผ่านท่านประธานครับผม
แล้วก็ไปจังไหนต่อเหรอ
เดินผ่านท่านประธานแล้วก็มายืนอยู่ตรงหน้าเลยครับ น้ำเงินวันนี้มากันเป็นคู่
ผม
มิสกุ๊กกิ๊ก and มิสเตอร์ไก่
มาสองคนเลย
มาเป็นครอบครัว
มาทั้งกุ๊กทั้งไก่
ครับผม มาทั้งเงินนะครับ
เขาบอกว่าเขากวาดมาเกือบทุกรายการ
ใช่ครับผม
สีเหลืองไปสุดท้ายเลยนะครับไปสุดท้ายเลย
แล้วก็สปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ
ใช่
สู้ตาย
เดี๋ยวเป็นยังไง
คอเป็นอะไรเอ่ย
นางงามค่ะ
โอ้นางงาม พูด
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่ ว่าไม่ได้เป็นชันสูตร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตามมาด้วยคทากรสีเขียว มิสป๊อปปี้ ยังไง ป๊อปปี้ของมิสส้มโอโลลาซาว
โลละเจ้า
วันนี้น่าจะมา2 โล
วันนี้น่าจะ2 โล
ครับผมและผู้ถือป้ายสีส้มมิสออเรนจินะครับสีส้มแครอท
ค่ะ
มิดออริจิหรือมิดอุนจิ
ออเรนจีก็พอ
ออเรนจี
ก็พอ
ขณะนี้ทัพนักกีฬาทั้ง 4 ทีมเดินทางมาถึงสนามกีฬากลางชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ขณะนี้เราได้ทำการถ่ายทอดสด
ครับผมเดี๋ยวเตรียมเกษียณ
เตรียมเกษียณ
เตรียมไม่ใช่ปีนี้นะครับปีหน้า
ซ้อม
ซ้อมไว้ก่อน
นักกีฬาวิ่งคบเพลิง
วันนี้ส่งตัวแทนมาท่านเดียว
ท่านเดียวนะครับคือคุณจำนงสุรพัฒน์
ครับอย่าเถียงกันครับผมอย่าเถียงกัน
นักกีฬาอาวุโสของเราขณะนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาอาวุโส
เดี๋ยวเชิญท่านผู้บริหารนะครับท่านผู้ช่วยนะครับ ท่านผอนะครับเชิญที่บนเวทีนะครับ
ใส่ไปที่
ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอาวุโส
ไม่ค่อยแล่นเด้อป๋าเด้อไม่ต้องเฝ้ากันเลยครับผมมันยาวกันเลยเด้อ
เราไม่รีบเราไม่รีบเรื่อยๆค่ะเราไม่รีบ
เบาเบาครับเบาครับ รักษาชีวิตไปวิ่งปีหน้าด้วยนะครับ
เรายังเหลืออีกปีหนึ่งนะครับท่านยังเหลืออีกปีหนึ่งสู่ฝั่ง
ครับผม
เราขอประวัติหน่อยเราขอประวัติหน่อย
ฝัน
นักกีฬาอาวุโสของเรานะครับปัจจุบันอายุ 59 ปี
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ทำหน้าที่เป็นนักกีฬาอาวุโส
ค่ะ
ขณะนี้นักกีฬาอาวุโสทำการทำความเคารพ
การแข่งขันกีฬากำลังจะเริ่มแล้วครับผม
5 4 3 2
1มีไฟบ่เนาะ สุดยอด เดี๋ยว
เป็นปีแรกที่ได้มาเจอ กีฬาสีของสวนสัตว์อุบลราชธานีวันนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ผิดคาดมากๆครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นงานเล็กๆนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อกี้ไปใช่ไปงานข้างนอกเข้ามาแล้วเห็น แต่ละสีแล้วโอ้โหแต่สามารถ สร้างสรรค์งานออกมาได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ ขอเปิดการแข่งขันกีฬาณบัดนี้เลยครับ
เดี๋ยวนับถอยหลังร่วมกันนะครับ
พลังนะครับผม 3 2 ขอเรียนเชิญ ไทยแลนด์ <laughs> ขอเรียนเชิญคณากรผู้ถือป้ายท่านผู้มีเกียรติครับร่วมกันบันทึกภาพด้านหน้าเวทีครับ ขอเรียนเชิญครับเชิญบนเวทีครับผมบันทึกภาพร่วมกันกับท่านประธานครับ ถอดมัดคอก่อนไหม
เขาไม่ถอดเนาะเขาไม่ร้อน
ทำไมไม่ถอดตัวพองออกอ่ะ
ถอดมัดคอออกก่อน
ขอพี่เลี้ยงมาช่วยแต่งตัวกระสอบไม่พลาดไหลครับผมกระสอบไม่พลาดไหล
เอ็นดูความกระสอบไม่มิด
ถูกสีส้มถูกแล้วครับเมื่อกี้ อ่ะ ขนเข้าไปครับผมไม่ได้
ต้องอยู่ข้างในแขกต้องอยู่ข้างใน
และสีน้ำเงินประสบปัญหานะครับ ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในอุปกรณ์กีฬาของเราได้ เอาดึงครับดึง
เราต้องเปลี่ยนไซส์แล้วแหละ
อ่ะเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
โอเคเอาเหลือสีน้ำเงินเหลือสีน้ำเงิน
ผมยอกลงแล้ว
ไม่จำกัดวิธีเคลื่อนที่นะครับไม่จำกัดวิธีเคลื่อนที่
นั่นละนั่นละเซ็นไส้ด้วยนั่นเซ็นไส้ใกล้ๆนั่น
พร้อมครับ
พี่ทักษ์ไปช่วยสีน้ำเงินหน่อยพี่ทักษ์ไปช่วยสีน้ำเงินหน่อย
ไปอย่างไรก็ได้กระสอบอย่าหลุดหมวกกันน็อกอย่าหลุดนะครับ ซ้อมก่อน
สงสารน้องหน่อยสงสารน้องหน่อย
อุ๊บพี่อุ๊บอุ๊บบัวตางเหรอ
เขาผอมนะเขาตัวเล็กพูดไป
มิดชัด นี่แหละง่ามเพิ่นจะเอาแมวไปปล่อยมันก็ใส่กระสอบไปละ
เอาแมวไปโผดบอก
เอาแมวไปโผด อันนี้โผดตัวเอง
โอ้ ย อ่ะ เดี๋ยวเราพร้อมกันพร้อมกันพร้อม
เตรียมรอสัญญาณนกหวีดจากกรรมการกลางครับ
ค่ะ เรามาย้ำกัน
นับ 1 2 3
ไป
วิน
ตอนนี้
เอาให้
ครับ
กิ่งเอา
ขณะนี้สีเหลืองไปมากครับ
เดี๋ยวเรากิ่งไปใส่เรากิ่งไปใส่นั่นเรากิ่งไปใส่นั่นเรากิ่งไปใส่เดี๋ยว เรากิ่งไปใส่
สีส้มสีมาติดด้วย
สีเขียว
สีเขียวโสตาย
เอาเบอร์สีน้ำเงินกับสีเหลืองไปสอดก่อนกันเนาะ
สีน้ำเงินไม่รีบ
สีน้ำเงินไปเรื่อยๆครับผม
ค่อยๆย่องไป
ไปถึง
สีเหลือง
สีเหลืองสู้
สปีริตนักกีฬาครับผม
เอาไปผล
สีหักมันมาเป็นสีหัก
สีเหลืองสู้กัน
ทุนครับผม
ผลการแข่งขันสีส้มเข้าที่หนึ่ง สีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองครับผมรบกวนจดให้ผมหน่อยนะครับผม ใส่กระดาษจดให้ผมไปด้วย
กรรมการ
ผ่านไปแล้วหนึ่งเกม
หนีบลูกโป่งไว้ก่อนนะครับหนีบลูกโป่งไว้ก่อน
ไป เชียร์กันเร็วเอาเร็ว
วิ่งต่อนะครับลำดับที่สอง
ต่อเลยต่อ
ลำดับอื่นอย่าเพิ่งไปนะครับให้แตกก่อนนะครับค่อยวิ่งนะครับ
ห้ามใช้มือ กลับไปนั่งเสร็จแล้วกลับไป
ใครตายแล้วกลับมานั่งใครตายแล้วกลับมานั่ง
ไปต่อหลังแถว ต่อหลังแถวตัวเองต่อหลังแถวตัวเอง
เดี๋ยว เก้าอี้สีหักเก้าอี้สีหัก
ไป
น้ำเงินน้ำเงินไป
เสร็จแล้วนั่งเสร็จ
ถ้าแตกแล้ววิ่งครับถ้าแตกแล้ววิ่งไปสีเหลืองไป
แล้วนั่งเสร็จแล้วนั่งครับเสร็จแล้วนั่งครับ
ถ้าแตกแล้วนั่งโอ้คือซื้อเมื่อยเดี๋ยวบัดนี้
เสร็จแล้วนั่งครับ
เอ้า สีเหลืองไป
แล้วเอไอเอ
ลูกโป่งจะไว้ใส่ลูกโป่งจะไว้ใส่ อ้าว
เร็ว
กลับไปนั่ง
กลับมานั่ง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 
กลับมานั่ง
นั่งครับนั่งครับนั่งครับ
สีเหลือง
แตกมาด้วยมาดิแตกมาด้วย
ไปคน เมียคอยเมียคอยพี่เมียคอย เมียคอยเมียคอย
สีส้มสู้ไม่สู้
ตามด้วยสีเขียว
เดี๋ยว
สู้ไม่สู้
ไปฆ่าเจ๊เบิ้งแต่ละคนคนเบิ้งแต่เมียคอยเอาต้องปีไปแต่ก้อนโม่วันเนี่ย
สามสีน้ำเงิน ล้างหน้าสระผมเรียบร้อยมันยังไม่
ล้างหน้าปะแป้ง
เป่าหรอเปล่า เป่านี่แหละเป่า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 
บ่ได้ บ่
โอ้แล้วเดี๋ยวเรามากินแต่โม่อย่างเดียวเลยก่อนนะ อะไรมันเหลือเลย อะไรมันเหลือเลยครับ
ได้ ขนมเก๋ขนมเก๋ขนม
ขนมเอง ใช้เหรียญ
คือมาจาก
เย็น
แตงโมต้องไม่เหลือสีขาวนะครับไม่เหลือสีขาวนะครับต้องแดงหมดเลย
อย่าวันนัวกันครับผมอย่าวันนัว ย้ายเป่าลูกโป่งนะครับย้ายเป่าลูกโป่ง ผมต้องถอยมาได้เย็นผมหน้าเมือดโอ้ป่านี่ผมจะยุดนกอีหลีป่าต้องกินได้บักแตงโมเนี่ย
สมแล้วที่เป็นกีฬาอาวุโส
สมอ่ะ พี่อย่าหมดอย่าบี้สิพี่ต้องกินด้วยสิ พี่อย่าบี้สิกินเลยอย่าพ่นสิครับอย่าพ่นอย่าพ่น
มันเป็นแผน ห้ามเหลือสีแดงนะครับที่บอสแจ้งว่าต้องกินแดงให้หมด
กินแดงให้หมดนะครับ ก็เราเกมนี้เราก็กินได้บักแตงโมแล้วจะเหลือให้ปีโป้เบิด ไปปีโป้เจ้าปีโป้ปีโป้
ปี
สุดยอดที่ลีสีเขียวเนี่ย
ผมแล้วกับชื่อเกมกินวิบากกรรม
เอา เจ้าบ่ได้กินโต๊ะจีนแท้พวกเจ้ามือแรงเอา
บิ๊กบอสแจ้งว่าสีเขียวนะครับแตงโมยังแดงอยู่ยังไม่ให้ผ่าน
ป๋าน้อง ไอ้ครับป๋าน้อง กินปีโป้กินปีโป้
ปีโป้
กินให้หมด ปีโป้นะซองเขาจะตรวจด้วยนะครับซองปีโป้อยู่ในจานไหมครับซองไมโลครับคนละซองครับผมกรอกปากเลยครับฉีกซองกรอกปากครับคนละซอง
ดื่มไมโลดื่มไม
ดื่มไมโลคนละซอง ว้าย เอ็ดปูปูปู ได้เป่าลูกโป่ง เฮ้ยสไปสไปกินปี๊บสไปกินสไปคุณต้องกินสไปคุณต้องเป่าลูกโป่งก็ได้เอา เอาสไปสไปสไปกินได้เบิร์ดกินได้เบิร์ด เป่าลูกโป่ง สีน้ำเงิน เขียวน้ำเงิน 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 สีส้มสีส้ม ลูกโป่งเด่นลูกโป่งเด่น ค่อยๆลงน้ำเลยค่อยๆไปเลยนะ เอา สองสีสองสี เหลืองส้ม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 เหลืองเหลืองส้ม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 
เหลืองฟ้าเหลืองฟ้าเหลือง
เหลืองส้ม